สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะพามา unbox กันอีกแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนห่างหายจากการ unbox ไปนานมากเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดกล่องให้ดูนะคะ กล่องที่พูดถึงเนี่ยนะคะ นั่นก็จะเป็นมินิมูนนั่นเองนะคะ ทุกคนก็เป็นร้านขายเทียนหอมนะคะ อีกแบรนด์หนึ่งใน IG นั่นเองนะคะ คือมิวไปเล่นเกมกับเขามา แล้วก็ได้ของขวัญ giveaway เขามาอย่างเงี้ยแล้วก็สั่งเทียนเขาไปอีกอันนึงนะคะ ก็อยากจะมาแกะให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็รวมไปถึง packaging เขานี่เป็นยังไง แล้วก็กลิ่นเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ ร้านมินิมูนเนี่ยนะคะจะเป็นร้านเทียนหอมไขถั่วเหลืองนะ ที่เขาทำมาจากไขถั่วเหลืองเองทุกคนก็มาในราคาแบบถูกและดี แล้วก็มีกลิ่นหลาย ๆ กลิ่นให้เลือกเลยนะคะ แต่มิวไปเล่นเกมกับเขามานะคะ แล้วก็ได้ของขวัญมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูค่ะว่าเป็นอะไรบ้างนะจ๊ะนี่เปิดออกมานะคะเขาจะมาห่อเป็นแบบนี้มาก่อนนะคะ แล้วก็พอเปิดกล่องออกมานะคะ ก็จะเป็นกล่องแบบนี้นั่นเองนะทุกคนอันนี้คือมิวยังไม่ได้แกะไงก็เลยจะมาแกะให้ทุกคนได้ดูตอนนี้แหละนะคือเปิดแค่กล่องพัสดุมาแค่นั้นเองนะจ๊ะนี่เขาห่อมาค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะ ก็มี bubble อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ มาแกะกันเขามีแบบ packaging อะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีนะคะร้านนี้นะแล้วก็มีกลิ่นที่เข้ากับเทศกาลในช่วงที่ผ่านมาด้วยในช่วงคริสต์มาสอย่างเงี้ยนะทุกคนมีกลิ่นที่เป็นชื่อว่าซันต้า23นะคะแล้วกลิ่น Snowdrop อะไรเงี้ยรวมไปถึงกลิ่นแวมไพร์อะไรเงี้ยนะคะ คือร้านเขาค่อนข้างที่จะอธิบายกลิ่นมาค่อนข้างที่จะน่ารักดีนะคะ นี่พอเปิดออกมานะคะก็จะเป็นโบแบบนี้นะจ๊ะทุกคน เกะจะมาแบบบอกต่อด้วยเนาะว่ามีร้านถูกและดี แล้วก็มีเทียนหอมน่ารักแบบนี้ด้วยนะคะ นี่เปิดมาก็จะเป็นคำว่า Happy New Year 2021 นะคะ จากมินิมูนนั่นเองนะคะ ทุกคนเปิดกัน ทะแดมนี่นะทุกคนเปิดมาจะเป็นแบบนี้เลย นี่ตรงนี้นะคะ ตัวที่ อยู่ข้างในเนี่ยมันไม่ใช่เม็ดโฟมนะทุกคนมันจะเป็นเหมือนต้นอะไรสักอย่างที่มันเป็นแห้งๆนะคะ นี่ค่อนข้างที่จะอัดมาเป็นแบบเอามาเพื่อการกระแทกระหว่างกล่องกับตัวเทียนนั่นเองนะคะ ทุกคนที่น่ารักนะทุกคนแล้วก็เป็นวัสดุที่ค่อนข้างไม่ทำลายโลกด้วยอ่ะบางร้านอาจจะเป็นเม็ดโฟมอะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือแบบเป็นพลาสติกอะไรเงี้ยก็คืออาจจะแบบทำลายโลกนิดนึงแต่นี้คือน้องน่ารักมากๆเลยนะคะ ข้างบนก็จะมีคำว่ามินิมูน แปะอยู่ด้วยนั่นเองนะคะ นี่น่ารักมากๆเลยนะคะ บอกก่อนนะคะว่าของรางวัลเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นมีเทียนหอมกลิ่นแบบสุ่มนะคะ ขนาด 70 กรัมนะคะ อันหนึ่งนะคะแล้วก็จะเป็น น้องเทียนหอมแคคตัสนั่นเองนะคะ อีก 2 อันนั่นเองนะคะ แล้วอันนี้คืออันที่มิ้วสั่งมาอีกอันหนึ่งนะคะเป็นขนาด 30 กรัมนั่นเองนะจ๊ะส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนการ์ดของเขาเนี่ยเราดูการ์ดเขาก่อนละกันนะว่า เป็นอย่างไรนี่น่ารักมากเลยทุกคน มาเป็นตรายางแบบเนี้ย โอ้ แกะ กลัวขาดไม่ใช่อะไร นี่นะคะ ก็จะเป็นการ์ดขอบคุณนั่นเองนะคะทุกคน นี่แล้วก็มีวิธีใช้อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะทุกคน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดขอบคุณนะคะ จากทางร้านนั่นเองนะคะ นี่เป็นชื่อ IG ของมิวนะคะ เปิดดมกลิ่นกันดีกว่านะคะ ว่าก่อนจุดนะคะ จะเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ อันนี้ขนาด 70 กรัมนะคะ เบสเขาน่าจะเป็นพีชนะคะทุกคน กลิ่นพีช ว้าว ทุกคนหอมหอมนี่แต่กลิ่นดี กลิ่นดีเป็นกลิ่นที่มีโอเคทุกคน <laughs> บางอันมันต้องลุ้นใช่ไหมว่าแบบถ้าเราไม่ได้สั่งอย่างที่เราชอบ ถ้าเราได้แบบสุ่มมาแล้วก็จะมีความว่าลุ้นนิดนึงว่ากลิ่นมันจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ย แต่นี่กลิ่นดีค่ะ กลิ่นออกแนวพีช ได้กลิ่นวานิลาด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างไม่แน่ใจ ไม่ได้ดูมาก่อนนะ แต่ว่ากลิ่นเนี้ยดีเลยทีเดียวค่อนข้างที่จะหอมใช้ได้เลยนะคะ อันนี้ไปจุดก่อนนอนน่าจะเขาว่าหลับสบาย ลองแคตตัสก่อนนะคะ แคตตัสเขามีกลิ่นไหมอะนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่แถมได้มา น้องเป็นเทียนธรรมดาน่ารักน่ารักนะคะ แบบนี้ เป็นรูปร่างที่แบบน่ารักเฉยๆนะ แต่ไม่ได้มีกลิ่นอะไรนะจ๊ะ มาเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ ทุกคน รูปเหมือนกระบองเพชรเนี่ยเอาไปลอย ในน้ำก็ได้ ไปวางตามโต๊ะตามอะไรก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มแสงสว่างนั่นเอง ต่อไปนะคะ นี่จะเป็นสิ่งที่มิวสั่งมานะคะ ชื่อกลิ่นว่า Snowdrop นั่นเองนะ ซึ่งจะบอกว่าเขาห่อมาค่อนข้างที่จะแบบดีเลยทีเดียวนะทุกคน มีการแบบ ซีเคียวอย่างดีนะคะ 2 ชั้นเลยทีเดียว พอเปิดมาก็จะเป็น แบบนี้นั่นเองนะคะทุกคน ชื่อกลิ่นว่า Snowdrop นะ มาในปริมาณ 30 กรัมนั่นเองนะคะ อันนี้คือราคา 65 บาทเท่านั้นทุกคน นี่ น่ารัก นี่มีกากเพชรอยู่ตรงนี้ด้วย แต่กลิ่นแบบ กลิ่นเย็นๆ หอมๆ ทุกคน นึกถึง สโนว์ ที่กำลังตกอยู่จริงด้วย กลิ่นดีเลยทุกคน ไม่ผิดหวังนะคะ ที่เลือกมา <laughs> ตอนคืนน่าจะแบบ สดชื่นนะคะ แล้วก็หอมๆ เย็นๆ นั่นเอง ประมาณนี้นะทุกคนที่มีมา unbox ให้ดูนะคะ เกี่ยวกับเทียนหอมของมินิมูนนั่นเองนะคะทุกคน แต่นี่จะไม่ได้เป็นกลิ่นที่มิวแบบสั่งมาตั้งใจสั่งมานะ แต่ก็คือจะมีแค่อันเดียวเท่านั้นนะคะ ที่มิวสั่งมานะจ๊ะ นอกนั้นก็จะเป็น ของขวัญจากทางร้านนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มิวไปเล่นเกมมาแล้วก็ได้นั่นเองนะจ๊ะ เอาเป็นว่าถ้าใครนะสนใจอยากลองดูเทียนหอมแบบในราคาถูกและดี แล้วก็มาในกลิ่นที่แบบค่อนข้างที่จะดีงามมากเลยทีเดียวนะ อันนี้ขนาดยังไม่ได้จุดนะคะทุกคน ขนาดแค่แบบลองดมผ่านๆก็คือดีมากแล้วนั่นเองนะคะ ก็ลองไปดูนะคะสำหรับมินิมูนนั่นเองนะคะ minimoon snuff นะคะ เดี๋ยวจะขึ้น IG ให้ทุกคนได้ดูแล้วกันนะคะ อยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะนะคะ ถ้าใครอยากได้เทียนหอมกลิ่นดีแต่ราคาไม่แพงเนี่ยก็ลองดูที่ร้านนี้ได้นะคะ เริ่มต้นที่ 65 บาทเท่านั้นเอง แล้วก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกัน น่าจะประมาณ อันนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กสุดของทางร้านนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยที่มิวเข้าไปดูนะก็คือจะไซส์รองขึ้นใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็จะมีใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็จะมีใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง ถึงน่าจะถึงประมาณแบบ100 กรัมเลยหรือ 300 กรัมเลยนะคะ ทุกคนยังไงลองไปดูได้นะคะใน IG ของเขาเองนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ ทุกคน MilkMerrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย ไปดูนะทุกคนร้านน่ารักมากๆเลย แล้วก็เจ้าของเขาก็น่ารักมากๆเลยเช่นเดียวกันนะคะ